ทั้งหมดซุ่มเข้ามาซุ่มปลายดอย สู้นางคอยก็มีปีก็เลียว ปุจจายะกับเข้า ล้ำบัดล้ำแต่บ่ฮู้อะแต่ก็ยะจะอ่านนะนะ ยะไป ใจใจยะ ล้ำบัดล้ำก็ต้องลองกินพอ แม่หญิงที่ว่าแค่ได้ปุจจายะกับข้าวนะ พอไว้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ละ
เดี๋ยว
<laughs> มีอย่างวันวันนี้ก็ เนี่ยกับข้าวไป ทายไป อันนี้เขาว่าทำเดียวนะ
ชีวิตมีความสุขนะ
บ่ตะใดหรอกถ้าอยากมาเมินละไอ้ คั่วจิ้นส้มใส่บะเขือ มีไผย่างให้กินต้องย่างเองอ่ะ
อืม โอ้ น่ารักจริงๆเลยอ่ะน่าสงสาร
ยังไงกัน น่าสงสารมากเลยคนแบบนี้
น่าสงสารจริงๆไม่มีใครทำกับข้าวให้กินต้องทำเองทุกวันเนี่ย
<laughs> คั่วคือมันหอมพอประมาณก่อน อ่า กลิ่นหอมนี่สุดยอดสุดยอด โอเค ใส่จิ้นส้มไป อุ้ย
ต้องเป็นอย่างเดียวกับสงสาร
อืม อันนี้มันปอกหัวจะได้หรอ มันแตกตุ๊กตุ๊กพัน เออตัวชุดน้ำอ่ะ น่า พอได้อยู่พอได้อยู่ แค่ได้ผู้ชายคนที่เขาเนี่ยกับเข้าเป็นก็หน้าตาก็จะประมาณเนี้ยนะ
อืม อย่าง
ใครใครแค่ได้มันก็ได้หมู
มีคนจอกออกที่ยาวเลย
โอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองอะ คนที่เขาจะ ไล่ฆ่านะ คนที่เขาด่าหรือเปล่าไม่รู้ทั่วบ้านทั่วเมือง มาออนเต็มกินกันโอ้ใส่พริกนักไปหน่อย เนี่ยเอาต้องพริกจัด กลับไปเขาว่า เพชรมันทานหู ต้องเฮ็ดไป น่าจะล้ำอยู่แล้ว เอากินข้าวเจ้าเขาก็ต้องใส่น้ำให้น้อยน่าจะล้ำอยู่ แต่ของที่มันอยู่ที่คนชอบ อยู่ที่คนมากอ่ะ โอ้ปลาหมึกนี่ก็ยังออกมาเนาะแต่ว่าลืมแต่ลืมว่านี่
อารมณ์
โอ้ แต่ว่าสุมไฟนั่งออมไฟบ่ได้นะนี่นะ เออ
อย่างนี้ก็พูดได้อะ
กล้าพูดเหรออย่างเงี้ยอย่างนี้ก็กล้าพูดเหรอ
อย่างนี้ก็ยังกล้าพูดได้
อืม ห้ามเพชรก็เอาพริกดิบมาใส่ตัวสักแกนสองแกนจะได้ แต่นี่ก็ใส่พริกกระถาง อันนี้ก็เหลือมานะ เหลือมาใส่อยู่ พริกดิบมียังมีของแบบ นี่
โอ้ไอ้กิน
ไข่แกนนี่ก็มันดีแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น พริกดิบ ใส่พริกดิบเอาไว้กับสักแกนสองแกนนะเอาคนละแกนก็พอกัน
ไม่เอาอันนี้เดี๋ยวเขาจะไปเอาที่เล็กๆ
อ่า สามแกนก็พออืมเพื่อไว้
ขอให้เป็นหมดแค่นี้
เนี่ย พริกตัวเองไม่ค่อยเผ็ดหรอก พริกเผ็ดมักจะบ่ใหญ่พริกใหญ่มักจะบ่เผ็ด
อืม
ปกติบ่เคยกิน อ่า อูมามิ ก็ จับปียัง ใส่ให้หน่อยอ่ะ คนกำคนซื้อมาจะเสียใจ มัน มันก็ล้ำอยู่นะ แต่ว่าพริกมันเผ็ดหน่อย ถ้าพริกเผ็ดนี่ คนเฒ่าเขา บอกว่าให้ใส่เกลือ แม่นแม่นหู้เนอะแต่ผมก็ลอง หยาบหยาบไป ลองลองลองหยาบพอ ถ้าเผ็ดก็ใส่เกลือหน่อย ถ้าใส่ชูรสนี่จะบอกใครทานแล้ว ได้แล้วเนี่ย ง่ายๆง่ายกับข้าวอ่ะ โอเค กินอย่างเดียวครับ ง่ายได้แต่เอลาคลิปนี้นะสั้นๆ